สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับสินค้า Asaki นาฬิกา Smart Watch รุ่น A W เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวมาดูภายในกล่องกันครับว่ามีอะไรกันบ้าง อุปกรณ์ที่อยู่ในกล่องนะครับ ประกอบไปด้วยคู่มือ สายชาร์จ และตัวนาฬิกา นาฬิกาใช้คู่กับแอปพลิเคชัน WearFit ทั้งระบบ iOS และ Android สามารถโหลดได้จากลิงก์นี้ ต่อไปคือการเชื่อมต่อนาฬิกากับตัวโทรศัพท์ระบบ iOS นะครับ ไปที่แอปพลิเคชัน WearFit จากนั้นไปที่ของฉัน ไปที่จัดการการเชื่อมต่อ ไปที่เชื่อมต่อสายรัดข้อมือ เลือก A W เก้าศูนย์หนึ่ง กดจับคู่ ไปที่หน้าจอหลัก ถ้าขึ้น pop-up แจ้งเตือนให้กดอนุญาต สังเกตสถานะครับเชื่อมต่อแล้ว การเชื่อมต่อนาฬิกากับโทรศัพท์ระบบ Android ไปที่แอปพลิเคชัน WearFit กดโปรไฟล์ จัดการการเชื่อมต่อ เชื่อมต่อนาฬิกา เลือก A W เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง จากนั้นจะเห็นสถานะเชื่อมต่อสำเร็จ หลังจากที่เชื่อมต่อแอปพลิเคชัน WearFit กับตัวนาฬิกาแล้ว เวลาและผลทดสอบทั้งหมดจะเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันอย่างต่อเนื่องทันทีโดยอัตโนมัติ ตัวนาฬิกามีฟังก์ชันดังนี้ โหมดแสดงเวลามี สอง รูปแบบ คืออนาล็อกและดิจิตอล โดยรูปแบบอนาล็อกหน้าจอแสดงผลจะโชว์เวลาและอัตราการเต้นของหัวใจ และรูปแบบดิจิตอลหน้าจอจะแสดงผลและโชว์วันเวลาแบตเตอรี่ การเชื่อมต่อบลูทูธและการเต้นของหัวใจ โหมดอัตราการเต้นของหัวใจ แสดงอัตราการเต้นของหัวใจ การนับก้าวแสดงและบันทึกจำนวนก้าวเดินโดยอัตโนมัติ โหมดระยะทาง แสดงระยะทางตามการเคลื่อนไหว การเผาผลาญ แสดงและบันทึกจำนวนการเผาผลาญแคลอรี่ การนอนหลับ แสดงและบันทึกการนอนหลับของผู้ที่สวมใส่นาฬิกา ขณะนอนหลับโดยอัตโนมัติ เป็นชั่วโมงและนาที จับเวลา แสดงผลการจับเวลาเมื่อกดใช้งาน โหมดค้นหาโทรศัพท์ ใช้สำหรับการค้นหาโทรศัพท์มือถือ ภายในระยะการเชื่อมต่อ โหมดข้อความ เช็คดูข้อความที่มีการส่งเข้ามาทางโทรศัพท์ โหมดสั่นเตือนการเคลื่อนไหว ระบบจะสั่นเตือนเมื่อผู้สวมใส่นาฬิกาในทุกๆ สามสิบ นาทีที่ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวร่างกาย ระบบเปิดปิดนาฬิกาใช้สำหรับเปิดปิดตัวเครื่อง
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ที่ช่อง Asaki thai และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารจากแบรนด์ Asaki วันนี้ทีมงาน Asaki ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย